อสมอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่
อสมอยู่คง
เอฟ ซี
คงจะแบบ อะไรนะจามนั่นน่ะนะเขียวนะอ่าก็ได้
เด็กๆนอนกลางเว้นเนาะ เล่นเมื่อยแล้วก็นอน
เออไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ก็ตามประมาณคุณแม่นะครับผมน้องก็มาปรึกษา
เล่นเมื่อยแล้วก็นอน
ใส่บาตรแค่นั้นเองแล้วก็เราก็ทำมิเราก็มอบพวงมาลัยให้กับคุณผู้ อ๋อนี่นะไม่จะคุณผู้อยากมาเห็นหน้าเขา เอออยากจะเป็นไว้ เขามีส่วนตัวนะครับ
ลูกชายนอนแล้วเด้อ ลูกชายนอนแล้ว นอนกลางเว้น
นกถามถามนกถามว่า
หัน ใจดักสวดสวด
เวลาพูดเราหายใจทางไหน
สวัสดีครับแม่ครับ สวัสดีครับพ่อแม่ครับ
อาจารย์นาน
ผมนอนแล้วครับ ผมนอนโชว์แล้วครับ นอนกลางวัน แดดแดด แล้วก็ตอนนี้
ขอบคุณแม่ทุกเสมอนะครับขอบคุณนะ
มีบท ไม่มีแดด นอนโชว์ให้แม่แม่เบิงเลย
มีคนมีคนมาวิ่ง
ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ
วิ่งไป
ผมนอนโชว์เลยครับ ผมนอนโชว์ รับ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 ลูกหลารับเออ หลับตาสาหลับตาสา
แค่นั้นพอ
ทางนี้เบิ่งทางนี้ อันนี้พี่ผู้พี่ผู้
กับพวกเรานี่แหละ
พี่ผู้ก็นอนแล้ว พี่ผู้นอนแล้ว นอนคือกัน เห็นเหม่งนอนพี่ผู้ก็นอน พี่ผู้ ถ้าว่า ไปทางไหนถ้าว่าเหม่งอ่ะถ้าว่ายังเดินสวนทางกันน่ะ เพิ่นน่ะสิคัดแม่เลย เดินไปข้างหน้าแล้วก็หันหันมาข้างหลังจะจะมานำพี่มิ่งอย่างเดียวเลย นะมิ่งนอนหลับเลยลูกหลับหลับตาหลับตา นอนให้อิ่มเด้อลูกเด้อนอนให้อิ่ม
นี่เราจะไปใส่บาตรอย่างเดียว จะคุยจะคุยอีกรอบใช่ไหมอันนี้ยังไม่จบคุณแม่เดี๋ยวจะคุยนอกรอบอีกรอบหนึ่ง สั้นๆนะเนี่ยสั้นๆต้องการหมูสั้นๆนะครับ
รับครับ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 ตา นอนให้อิ่มเลย ลูกชาย แล้วเบิ่งลิ้นเพิ่นแหมมีหยังอยู่ทางในแมงวันไปเจาะบ่นั่น <laughs> มีหยังน้อนี่น้อนอนอ้าปากเฮ็ดเซเวอยู่ นอนอ้าปากเฮ็ดเซเวอยู่ อืม
แห่แห่ ชนะครับชนะ อันนี้ละเมอ ละเมอละเมอ พูดละเมอ
เอา
อ่ะพูด
เอา
พูดลุกขึ้นมามีวะ นั่งโซโล่ที่จะเสียมินไง ป้าเขาเนี่ยนั่งเอียงเอาบอกเลยแล้วป้า
<laughs> ตื่นแล้วตื่นแล้ว
นอนต่อเสือเอ้ยอยู่ที่ไก่เนาะ
ลูกพี่ ลูกพี่ผู้ตื่นแล้ว อืมเศร้าหา
เอาลุงต่อที่พูดต่อที่
เศร้าหาเศร้าหา
ไม่ได้ไปครับแม่ทิ้งไก่ครับผมน้องยังเล็กอยู่ครับผม สวัสดีน้องแป๊ะครับผมสวัสดีครับ
ทางนี้ก็ให้นอนให้อิ่มก่อนเด้อ
ไม่ถึงว่าพอแล้วพัดเนี่ยเข้าใจเลย เอ๊ะพอดี
นอนให้อิ่มนอนให้อิ่ม
ถ้าแม่พินได้แต่งงานกับน้องพันธุ์รับรองว่าแม่พินเป็นคน เป็นคนฟังอย่างเดียวไม่ได้พูดเลยแล้ว แต่จ้า สรุปบ่ได้เชิญไผไปมอ
นอนแล้ว อ้าปากเซเวอยู่ อันนี้ทาง แม่เพิ่น แม่น้ำอ้อย เหมือนกับพี่ข้อง จุบกัน <laughs> จุบกัน คันหูอะคันหูคันหู พี่ข้องคันหู อืมนั่น นั่น นั่น เออ ชนง่ากันแล้ว <laughs> ชนงาชนงาแล้วอืม คือเก่าหันมาทางนี้กะ ยังบ่หลับคือเก่า ยังบ่ทันตื่นโอ้เว้าผิด <laughs> ยังบ่ตื่นคือเก่าเอานอนให้อิ่มนอนให้อิ่ม กลางคืนเพิ่นก็นอนแล้ว นอนสอดแจ้งคือกัน เพิ่นอาจสิตื่น หลับแล้วก็ ตื่น ตื่นแล้วก็ตื่นมาหากินหญ้ากินหยังหรอก
ใส่บาตรใส่บาตร
นอนต่อ
ถึงมาแปะหัวเราะเลย
อืม
เอ้า น้องพันธุ์ สั้นแล้วรัดสั้นแล้วจะไปหนีคุณแม่เราจะ
เบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้น้องไปอยู่
เซเบเซเบ
ไม่ใช่ก็ไม่ครับ วันนี้หมูดาวอยู่ทำเนียบค่ะคุณปริญญาโอ้
ท่านอน หูจัก หูจักท่านอนบักอย่างดี อืม ท่านอนเพิ่น ลงหลุมพร้อม หาที่นอนดีๆ หาที่นอนที่ดีที่สุด
เป็นไง เป็นไง
<laughs> อืม นั่น ตื่นขึ้นมาแล้ว
เอาแบบถ้าเจอเจอเจอเขียนแต่ปากแล้วน้ำสิ
มาเริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับ
เออ
อืม
ไม่แถวออกว่า น้องพันธุ์นี่เขียนแต่ปากนะครับผม
อืม
<laughs> ไม่รู้เหรอ
นอนให้อิ่ม
พี่ดาวไปอะไรช้างไม่เหลือครับอ๋อมู่ครับคุณแม่
นอนให้อิ่ม แล้วจั่งตื่นขึ้น
ตอนนี้อ่า
มาใหม่มาเล่นกับหมู่
โรงเรียนครับโรงเรียนครับ
เล่นกับพี่ผู้เล่นกับแม่น้ำตาน้ำอ้อย <laughs> อ่า
เสาร์ที่นี้เรืนนี้ไม่ใช่หรือเปล่าครับ รอรอเขา งานมันเริ่มสิบสามนะครับ เสาร์อาทิตย์หน้าคือไฮไลท์เสาร์ที่จะถึงนี่ไม่ใช่นะครับผม
ปุ่น
เสาร์อาทิตย์หน้านู่นเลยครับจะเป็นแบบวันไฮไลท์เขาจะมีประลองแสงสีเสียง
ปุ่น ปุ่น โอ้ ย พี่คอง
วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับสองวัน นะครับ
อื
ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ม
ของแข็งหมดแล้วป้าพันธุ์เนี่ย <laughs> แม่บอกแม่แป๊ะสวัสดีครับแม่แป๊ะครับ โอ้ น้องมิ่งนอนนานมากเลย
นอนให้อิ่ม นอนให้อิ่ม
ว่าทำเป็นว่า พอปอเพราะว่าคืนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเออ คิดขึ้นมาให้ไงเนี่ย
ขอบคุณครับ แม่ๆครับผม
เอาอีก
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์
เอาไปสามสิบห้าบาทนะผมพูดอะไร
กดแชร์กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับผม
โอเค
อ่า แม่สีขอจบคลิปก่อนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ไม่ถึงชั่วโมงไม่สนุกไม่ถูกสองบรรทัดแนะนำฝีมือพระพระพันธ์มาสั่งสนุกนะเชิญพี่ดาวคนเขียว
คลิปนี้สวัสดีค่ะ